เฮ้สวัสดีทุกคนนะครับ ผมจะพูดหน่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยกับเขมรมีปัญหาอีกแล้ว ตีกันอีกแล้วเนาะ แต่ว่าพูดจริงนะ ผมสบาย ผม ไม่ชอบแบบประเทศสองประเทศตีกันนะ แต่ว่า ผมเบื่อ Cambodia นะ ผมเบื่อมาก Cambodia ก็ชอบว่าตลอดเลย ประเทศไทย copy ประเทศไทย copy ประเทศไทยนี่ ประเทศไทยนั่น ประเทศไทยนู่น มีตลอดเลย มี Cambodia ก็พูดตลอดเลย copy เลย copy เลย Cambodia กับประเทศไทย ประเทศไทยไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี แต่ว่าคุณเห็นไหม คน Cambodia ชอบทำงานที่ประเทศไทย ทำไม ประเทศไทยไม่ดี แต่ว่ามาทำงานได้ คน Cambodia มาเที่ยวประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยไม่ดี คน Cambodia มาหาหมอที่ประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยไม่ดี คนมาที่ตลาดที่ประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยไม่ดี ทำไม Cambodia นะ Cambodia ตลอดเวลาชอบว่าชอบพูด แต่ว่าจำได้ไหม Khmer Rouge ของ Cambodia ชอบทำอะไรไม่ดีครับของเขมรแต่ว่าที่เขมรดีสุดเลย ตอนไหนเอ่ย ทำไมดีมาก แต่ว่ามาเที่ยวประเทศไทยตลอดเวลา ไม่มีคนไทยไปเที่ยวประเทศเขมรนะ ไม่มีคิวกลับบ้านเนาะที่ประเทศเขมร เวลาผิด border ที่ประเทศไทย ประเทศไทยไม่มี คนคิวใน border เนาะที่ประเทศเขมร มีแต่คนเขมรกลับบ้าน ไม่มีคนไทยกลับบ้านใช่ไหม ที่ประเทศเขมรมีแต่คาสิโน ไม่มีอะไรไปเที่ยว ทุกทีสกปรก ทุกทีก็เหม็น ทุกทีมีคนแบบเอาเงิน เอาเงิน เอาเงิน เวลาผมไปตอบวีซ่าที่ประเทศเขมรนะ มีแต่คนพูด พี่ไม่มีเงิน ช่วยหน่อย ช่วยลูก ช่วยนี่นั่งเก็บเงินแบบนี้ตลอดเวลา แล้วก็ไป downtown ที่ประเทศไทย มีคนนั่งฟุตบาทนะ เอาเงิน เอาเงิน เป็นคนเขมรด้วย คนเยอะแยะ คนไทยน้อยมาก แต่คนเขมรเออ ไม่มีเงิน บองบอง ไม่มีเงิน บองสลังเงียน ไม่มีเงิน ประเทศไทย สู้ดีๆ ผมรักประเทศไทย ผมรักคุณมากเลย ควายโบเดีย สวัสดีครับ